สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ Good morning. How are you today? During this cold season, don't forget to wear long sleeves นะคะ อย่าลืมนะคะ อากาศเป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนี้อากาศเย็นมากๆเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมใส่เสื้อแขนยาวนะคะ For today, the teacher will take the children to know the written K นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณน้อยสำหรับวันนี้นะคะ คุณน้อยจะพาเด็กๆนะคะ มารู้จักกับตัวอักษร K นั่นเองอ่ะเด็กๆมาดูสิคะ Let's take a look. What is this? อ่ะเด็กๆมองเห็นไหมคะ มันคือตัวอะไรเอ่ย Do you children know? เด็กๆรู้ไหมคะว่าตัวอะไร It's written K นะคะ มันก็คือตัว K นั่นเองนะคะ วันนี้คุณน้อยจะพาเด็กๆไปรู้จักกับตัว K นะคะ ตัวอักษร K แต่ว่าเดี๋ยวคุณน้อยจะทบทวนในวันศุกร์ที่แล้วคุณน้อยพาเด็กๆไปรู้จักกับตัวอะไรคะ ตัว J ใช่ไหมคะ ตัว J เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารู้จักกับตัว K นะคะ J J J เห็นไหมจ้า จ้า จ้า กระปุกนะคะอ่า K K K ควาย คาย คาย ว่าวนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆกำลังเล่นว่าวอยู่อย่างสนุกสนานเลยนะคะ เด็กๆเคยเล่นว่าวไหมคะ อ่า รู้จักไหมคะ เด็กๆเคยเห็นว่าวไหมคะ เคยเล่นว่าวไหมคะ ว่าวก็คือเครื่องเล่นอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีไม้ไผ่เป็นต้นผูกเป็นโครงรูปร่างต่างๆ เห็นไหมคะ เป็นรูปร่างต่างๆ เป็นรูปนกมั่ง เป็นรูปอะไรมั่งนะ แล้วก็ปิดด้วยกระดาษสีหรือผ้าบางๆนะคะ มีสายเชือกหรือว่าป่านผูกกับสายซุงสำหรับชักให้ลอยตามลมขึ้นไปสูงๆในอากาศเลยนะคะ แล้วก็มีหลายชนิดด้วยเห็นไหมคะ เด็กๆเห็นไหม มีทั้งรูปงู มีทั้งรูปอะไรเครื่องบิน มีรูปเยอะแยะเต็มไปหมดเลย มีนกก็มีเห็นไหมคะ อ่า นี่เขาเรียกว่าว่าวนะคะ นี่เขาเรียกว่าว่าวนั่นเอง อ่า ทีนี้เราไปดูตัว K กันเลยนะคะ ตัว K อ่า เด็กๆมองเห็นแล้วคะ ใบงานนะคะ ตัว K แบบนี้เห็นไหมคะ จะมีตัวใหญ่ๆที่อยู่ด้านบน แล้วก็บรรทัดที่อยู่ด้านล่างเห็นไหมคะ ที่มันมีรอยปะ ช่องที่หนึ่งเห็นไหมคะ เห็นลูกศรคุณน้อยไหมคะ ช่องที่หนึ่งตัว K พิมพ์ใหญ่นะคะ K พิมพ์ใหญ่ ทีนี้ให้เด็กๆนะคะ ลากตัว K นะคะ เริ่มจากด้านบน เห็นไหมคะ เริ่มจากด้านบนลงมาด้านล่าง ลากตามคุณน้อยเลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางเห็นไหมคะ มันจะมีขีดเฉียงไปด้านขึ้นด้านบน แล้วก็เฉียงลงด้านล่างเห็นไหมคะ อ่า ลองลากดูค่ะ ให้ลากเป็นเส้นตรงลงมาก่อนนะคะ แล้วด้านข้างเห็นไหมคะ ให้ลากหลังจากที่เด็กๆลากเป็นเส้นตรงลงมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตรงกลางตรงนั้นเห็นไหมคะ มันจะมีขีดเฉียงขึ้นไปด้านบนกับด้านล่างนะคะ ให้เริ่มจากด้านบนเฉียงด้านบนลงมาตรงกลางนะคะ แล้วก็ขีดลงด้านล่างนะคะ เด็กๆลองทำตามครูน้อยนะคะ ลองทำตามแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปจนเสร็จบรรทัดที่หนึ่งเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นบรรทัดที่สองนะคะ เห็นลูกศรตรงนี้ไหมคะ เรียกว่าตัว K พิมพ์เล็กนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเล็กนะคะ มันจะไม่เต็มบรรทัด เต็มสองบรรทัด เหมือนช่องแรก เหมือนแถวที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ให้ลากจากด้านบนลงด้านล่างเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำเห็นไหมคะ เริ่มเริ่มจากด้านบนขีดเป็นเส้นตรงลงมานะคะ แล้วก็ขีดด้านข้างเห็นไหมคะ ที่เป็นเส้นเฉียง ขีดเฉียงจากด้านบนลงมาตรงกลาง แล้วก็ขีดเฉียงลงด้านล่างนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ และทีนี้ตัว K ตัวใหญ่ตรงนั้นนะด้านบนนะคะ ตัวที่ใหญ่ๆกว่าเพื่อนเลย ตัวเบ้อเริ่มเลยเห็นไหมคะ ให้เด็กๆระบายสีเหมือนเดิมนะคะ ให้ระบายสีเหมือนเดิม เด็กๆชอบสีอะไรก็สามารถระบายได้เลยนะคะ ระบายสวยๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูน้อยพาเด็กๆไปรู้จักกับตัว K K ใช่ไหมคะ ตัว K เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คำศัพท์วันนี้ก็คือ ไคใช่ไหมคะ ไค ไค ว่าวใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวอักษร K นะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ คะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูน้อยก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ เป็นเด็กดีของผู้ปกครองอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไม่สบาย ทำให้เราเป็นอะไรคะ อากาศเย็น ทำให้เราเป็นหวัดได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทำกิจกรรมทุกครั้งเด็กๆจะต้องล้างมือนะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ มือของเราจะได้ปราศจากเชื้อโรคนะคะ สำหรับวันนี้ครูน้อยก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye.